ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกม ลิเวอร์พูลปะทะลีดส์ยูไนเต็ด การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลปะทะลีดส์ยูไนเต็ด โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามแอนฟิลด์เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนั้นชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะได้ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด และลีดส์ยูไนเต็ดชนะได้ หนึ่ง นัดครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมเจ้าบ้าน เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของหงส์แดงในนัดนี้นั้น มีนักเตะที่บาดเจ็บเพียงแค่รายเดียว ก็คือกองกลางตัวเก่งอย่างอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ส่วนนอกนั้นเรียกได้ว่ามาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์ กองหลังโจโกเมสยืนคู่กับจอมแกร่งอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ ส่วนสามประสานในแดนหน้าก็มากันครบ ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ จะร่วมกันเป็นสามประสานคอยผนึกกำลังกันเช่นเดิม ส่วนกัปตันทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันนั้น สามารถกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว และคาดว่าจะได้ลงสนามในนัดนี้ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจโกเมส เวอร์จิลฟานได แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโย นาบีเกตา กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ สภาพความพร้อมล่าสุดของทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ด มาเซโล บิเอลซา โค้ชชาวอาร์เจนตินา จะต้องนำทีมพบกับทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลในนัดนี้ โดยทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนั้นเรียกได้ว่าพร้อมสรรพ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนมา โดยผู้รักษาประตูตัวหลักจะยังคงใช้อิลลองแมสซิเย ส่วนแนวรุกก็คงจะต้องหวังพึ่งปีกทั้งสองฝั่ง เอลแดคอสตาทำเกมร่วมกับแจ็คแฮริสัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะใช้โรดิโกโมเรโนที่เพิ่งจะซื้อมาใหม่คอยช่วยล่าตาคาย โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลีดส์ยูไนเต็ดมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอิลลองแมสซิเย่ กองหลังลุคไอลิง โรบินคอต เลียมคูเปอร์ สจวตดัลลัส กองกลางเอลแดคอสตา มาเตโอสคริก เควินฟิลิป บาโบเออร์นันเดส แจ็คแฮริสัน กองหน้าตัวเป้าเป็นโรดิโกโมเรโน บทวิเคราะห์ในเกมนี้ แชมป์เก่าหงแดงในนัดล่าสุดนั้นอุ่นเครื่องมาแบบสุดโหด โดยถล่มแบ็กพูลมาได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อสอง เหมือนลงมาซ้อมยิงกันยังไงอย่างนั้น แต่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะพลาดแพ้มาในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ให้กับอาร์เซนอล ส่วนอีกฝั่งน้องใหม่ลีดส์ยูไนเต็ดนั้น ถือเป็นทีมหน้าเก่าที่ขึ้นมาจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง นัดแรกก็ต้องมาเจอกับงานยากเลย เพราะต้องมาดวลกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูล โดยคาดว่าในนัดนี้ลิเวอร์พูลดูแล้วยังเป็นต่อ สภาพทีมและชื่อชั้นของนักเตะนั้นเรียกได้ว่าสูงกว่าลีดส์ยูไนเต็ดมาก คาดว่าในนัดนี้สามประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ คงจะยิงประตูกันได้อย่างแน่นอน บวกกับฟอร์มการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นเรียกได้ว่าไม่เป็นรองใคร คาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ เจอเก้นคล็อปลุ้นจอร์แดนแฮนเดอร์สันในนาทีสุดท้ายก่อนลงดวลบูลีด เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมากล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมล่าสุดที่จะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ถึงสภาพความฟิตของผู้เล่นหลายรายโดยเฉพาะกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันว่าคงต้องรอถึงก่อนเกมก่อนจึงจะบอกได้ว่าเจ้าตัวจะลงสนามได้หรือไม่ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนั้นเจ็บเข่าตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลก่อนแล้วไม่ได้ลงเตะเกมปรีซีซั่นเพื่อเคาะสนิมเลยทำได้เพียงเรียกความฟิตจากการซ้อมเท่านั้น ส่วนทางด้านเซอร์ดันชากิลี่นั้นมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาก่อนหน้านี้รวมถึงแบ็กซ้ายอย่างคอตาซิมิการ์ดก็ติดไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทั้งสองรายก็คาดว่าจะกลับมาได้แล้วแต่ต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมกันอีกครั้ง ยังคงไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเวลานี้เจอเก้นคล็อปกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีกล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสร พวกเขาทั้งหมดลงซ้อมมากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วไว้เราค่อยมาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องตัวที่เราจะเลือกใช้งานแต่เท่าที่ดูก็คือมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะอยู่ในเกณฑ์ได้ลงสนาม อย่างไรก็ตามในตอนนี้ทีมมีตัวเลือกพร้อมใช้งานอยู่เพียบที่กำลังซ้อมอยู่พวกเขากลับมาได้หมดแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมก่อนหน้านี้แต่ก็พร้อมจะพิจารณากันอีกครั้งก่อนเกม พร้อมกันนี้กุนซือชาวเยอรมนีก็ออกมายอมรับว่าโปรแกรมการแข่งขันสามนัดแรกนั้นจัดได้ว่าหนักทีเดียวไม่รับปากว่าจะได้เก้าคะแนนเต็ม เริ่มต้นด้วยการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดจากนั้นก็เชลซีและอาร์เซนอล นับเป็นความท้าทายสำคัญสำหรับพวกเรายิ่งเมื่อเร่งให้ระหว่างฤดูกาลนั้นพักสั้นลงเพื่อกลับเข้ามาปฏิทินปกติโดยเร็วที่สุดด้วยแล้วล่ะก็มันยิ่งทำให้ท้าทายมากขึ้นเมื่อกลับไปเปลี่ยนผู้เล่นสามคนต่อนัดทั้งที่ควรจะคำนึงถึงสวัสดิภาพของผู้เล่นมาก่อนแต่ก็ไม่แน่ใจว่าหารือได้ข้อสรุปกันออกมาเป็นแบบนั้นได้อย่างไร เอาเป็นว่าในช่วงต้นฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าโจทย์หินสำหรับพวกเราเลยทีเดียว เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยในครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองทีมได้สู้กันบนเวทีลีกสูงสุดนั้น คือเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่แข่งขันกันที่สนามแอนฟิลด์ โดยในนัดนั้นผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ โอเว่นฟันธง หงแดงและปืนใหญ่จะเปิดสนามตบทีมน้องใหม่สบายๆ ไมเคิลโอเว่น ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกมาฟันธงว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจะเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการเอาชนะทีมน้องใหม่อย่างลีดส์ยูไนเต็ดและฟูแล่มด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งทั้งคู่ ลีกสูงสุดของแดนผู้ดีจะเริ่มฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ โดยคู่เปิดสนามก็คือเกมที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะต้องบุกเยือนถิ่นคราเวตคอตเทจของทีมเจ้าสัวฟูแล่มในเวลา หกโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย และในวันเดียวกันทีมแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์รับมือทีมน้องใหม่อย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะทีมแชมป์จากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเมื่อพูดถึงเกมแชมป์ชนแชมป์ไมเคิลโอเว่นได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่า การออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นั้นมันจะเป็นเรื่องที่ยากเสมอ แต่ในเกมนี้ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะต้องหวั่นอะไรมากนัก ผมกำลังตั้งตารอดูลีดส์ยูไนเต็ดลงเล่นในฤดูกาลนี้ เนื่องจากผมชื่นชอบวิธีการของพวกเขา และผมสามารถการันตีได้เลยว่าทีมของมาเซโล บิเอลซานั้นจะมีความ entertain ผมรอดูเกมที่ entertain ในการปะทะกันระหว่างสองอริเก่า แต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ สาม ประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ และเมื่อพูดถึงเกมลอนดอนดาร์บี้ที่คราเวนคอสเทจ สกอตต์ปาร์คทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการพาฟูแล่มกลับมาสู่พรีเมียร์ลีก แต่แน่นอนว่าความท้าทายที่แท้จริงคือการพาทีมอยู่รอด ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นจะเป็นเป้าหมายแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ มิเกล อาร์เตต้าออกสตาร์ทงานคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมที่อาร์เซนอล กับการที่มีสองถ้วยทั้ง เอฟ เอ คัพ และตามมาด้วยถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่พวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ ผมว่าพวกเขาจะมีความทะเยอทะยานอย่างมากในฤดูกาลใหม่นี้ และผมจะไม่แปลกใจเลย ถ้าหากพวกเขาไล่ล่าในตำแหน่งท็อปโฟร์ในช่วงท้ายฤดูกาล ผมมองว่าเกมนี้จะเป็นชัยชนะสบายๆสำหรับไอ้ปืนใหญ่ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ไมเคิลโอเว่น อดีตตำนานกองหน้าของทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ มาร์ค ลอเรนสัน ออกโรงทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์แรก ได้เวลาออกมาฟันธงแล้ว มาร์ค ลอเรนสัน กูรูชื่อดังของเมืองผู้ดี ออกมาทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล ไปดูกันว่าทีมไหนจะเก็บชัยชนะกันบ้าง มาร์ค ลอเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ บี บี ซี สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด โดยเชื่อกันว่าบรรดาทีมใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล และท็อตแนมฮอตสเปอร์ จะพากันเก็บ สาม คะแนนได้หมด โดยทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันมีดังนี้ วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน ฟูแล่มแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อสอง คริสตัลพาเลซเสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน เวสต์บรอมวิชแพ้เลสเตอร์ ศูนย์ต่อสอง สเปอร์ชนะเอเวอร์ตัน สองต่อหนึ่ง วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง และไบรตันแพ้เชลซี ศูนย์ประตูต่อสอง ครับ และแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ ที่ลิเวอร์พูลของเราจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างลีดส์ยูไนเต็ดนั้น ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเอาชนะในเกมนี้ได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วคืนนี้ร่วมกันเชียร์ให้ลิเวอร์พูลของเราเก็บชัยชนะในนัดแรกได้ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ